Hallo zusammen สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแป๋วนะคะ ที่ช่อง Tapaewable อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแป๋วจะมาอัปเดต เรื่องราวต่างๆที่ค้างคาจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วก็ผ่านมาเดือนนึงแล้วเนาะแป๋วไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะแป๋วก็จะพูดถึงการ ซื้อรถใหม่ใช่ไหมที่แป๋วได้เกริ่นไว้ในคลิปที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จะมีอะไรกัน กลับไปทำงานแล้ว กลับไปเรียนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีช่วงนี้จะเป็นช่วงเทศกาลโอสเทิร์นนะคะ แล้วก็ เรื่องที่แป๋วไปทำพาสปอร์ตมาใหม่แบบ10 ปีนะคะ เพิ่งไปทำมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ในคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ห่างหายไป1 เดือนนะ ไปทำอะไรมารู้ไหมเพื่อนๆแป๋วไปติด <laughs> แอปพลิเคชันใหม่มาค่ะที่ชื่อว่า Clubhouse นะคะ ใครที่ตามแป๋วใน IG หรือว่า Facebook แฟนเพจ Tapaewable in Germany เนี่ย ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าแป๋วจะชอบไปโพสต์ชวนเพื่อนๆเข้ามาฟังเข้ามาคุยกันนะคะ ชื่อ Clubhouse ของแป๋วนะคะ ตาแป๋วเยอรมนีนะคะ ถ้าใครมีแอปอยู่นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ หรือว่ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเนี่ย ก็ฝากเข้าไปกดด้วยนะคะ จะได้มาพูดคุยกันนะคะ ซึ่งในคลับของแป๋วเนี่ยแป๋วสร้างไว้2คลับนะ จะมีคลับคนไทยในต่างแดน แล้วก็คนไทยในเยอรมันนะคะ ก็จะมีพี่ๆหลายๆคนเลยที่อยู่เยอรมัน หรือว่าอยู่ต่างแดนมาในหลายปีแล้วเนี่ย เข้ามาจอย เข้ามาพูดคุย แล้วก็มีพี่แนนนะคะพี่แนนมันธนีแนนซี่นะ จากช่อง YouTube มันธนีแนนซี่นะคะ แล้วก็พี่ติมมี่นะคะ แล้วก็พี่แต๊กนะคะ มาช่วยเป็นแอดมินร่วมให้แป๋วด้วยนะคะ จะได้มีหัวข้อมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันกับเพื่อนๆในคลับนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะสำหรับเรื่องรถนะที่แป๋วบอกว่าใครสนใจอยากจะฟังรายละเอียดนะให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ ไม่มีใครคอมเมนต์เลยเพื่อนๆคอมเมนต์เรื่องอื่นดาๆนะแต่ไม่มีใครอยากจะรู้เรื่องว่าแป๋วซื้อรถ detail ยังไง เพราะฉะนั้นแป๋วไม่ทำคลิปนะตามที่บอกนะคะ <laughs> นะดู ก็คือถ้าไม่มีใครคอมเมนต์เราก็ไม่ทำดีกว่านะแล้วก็เอาจริงๆคือมันผ่านมาเป็นเดือนแป๋วก็เริ่มลืมรายละเอียดบ้างแล้วแหละนะถ้าไม่ทำทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบอกคร่าวๆนะคะรถที่แป๋วหาเนี่ยแป๋วหาจากเว็บไซต์เฮคานะคะ มันก็จะมีให้กรอกแหละว่าเราอยากจะได้รถใหม่รถเก่าราคาประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไกลจากบ้านเรา Autohaus ไกลจากบ้านเราไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีให้ search อย่างเงี้ยเราจะขึ้นเป็นลิงก์ไว้เพื่อนๆที่สนใจ <laughs> อยากจะดูรถหารถอย่างเงี้ยก็ไปซื้อได้เลยนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยแป๋วกับสามีนะคะ วางแผนกันว่าเราอยากจะได้เป็นรถ Skoda Octavia Kombi นะคะ ตอนแรกว่าจะซื้อคันนั้นเลยนะ แต่วันที่จะไปเอารถจริงๆนะเพื่อนๆ พ่อกับแม่เบน ตอนแรกอะเรากะก็คือให้พ่อกับแม่เบนไปส่งเพื่อจะ ไปดูรถด้วยกันเลยใช่ไหมวันนั้นนะคะ พ แต่ว่าพ่อแกก็เล่นแอปนี้แกเป็นคนแนะนำให้เราเล่นแอปนี้นะคะ แอปไหมเว็บไซต์เฮคานะคะแล้วแกก็ไปมันมีเด้งขึ้นมาอันนึงแกบอกหูอันเนี้ย VW Golf 8 Golf 8 นะมันเพิ่งออกมาใหม่เมื่อปีที่แล้วนะคะ ราคาดีมากเลยอะไรเงี้ยแล้วเป็นรถใหม่เลยไม่ใช่รถมือสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะราคาก็ดีมากแกก็ให้เราดูว่าสนใจไหมอะไรเงี้ยสรุปแล้วก็ cancel sale Autohaus ที่เราจะไปดูซึ่งอันนั้นเราเคยไปดูมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็รอบที่สองกะจะไปทำสัญญาเลยนะ <laughs> ก็ cancel เขาไว้เพื่อนๆแล้วก็ไปดูอีรถ VW Golf 8อะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกเราก็ลองขับ Golf 7นะคะ โอ้ทุกอย่างดีมากเลยทีนี้ เรากะจะดู2รุ่นใช่ไหมกอล์ฟ7กับกอล์ฟ8อะไรเงี้ยทีนี้ เราก็ลองขับกอล์ฟ7แล้วแล้วทีนี้มันก็เริ่มเย็นแล้วเนาะเซลล์ก็ขับกอล์ฟ8ออกมาให้ดูแล้วอีกอล์ฟ8เราก็ไม่ได้ test drive เลยเพื่อนๆพอเราเห็นลักษณะรูปทรงเห็น detail ต่างๆเนี่ยเราก็ตัดสินใจซื้อเลยนะคะ <laughs> ตัดสินใจซื้อเลยในวันนั้นไม่ได้ลองขับไม่ได้ดูสเปคอะไรมาก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกเรา plan ว่าจะซื้อสโกด้าออกทาเวีย คอมบี้ใช่ไหมซึ่งแบบตลกมากเลยแต่ว่าเพื่อนๆถ้าสมมุติใครเคยเห็นโฆษณารถกอล์ฟ8นะจะตัดสินใจง่ายแล้วก็เร็วเหมือนแบบกับเบนนี่แหละเดี๋ยว <laughs> ลองพิมพ์เข้าไปนะแบบว่า VW VW ใช่ไหมกอล์ฟอักกอล์ฟ8อะไรเงี้ยมันจะมีลูกเล่นอะไรที่แบบมันน่าสนุกมันน่าใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งราคา บอกไหม <laughs> เข้าไป search หาใน <laughs> เฮคาดูนะคะว่าราคามันจะมาประมาณเท่าไหร่ซึ่งราคาจริงๆเนี่ยมันก็แล้วแต่ option ที่เราสั่งเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะคะซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงมาก ที่แป๋วเคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะพ่อแกก็จะจ่ายให้เราก่อนทั้งหมดนะคะในส่วนที่เราแบบว่าขาดเหลืออะไรเงี้ยนะคะเราจะไม่ได้ไปผ่อนกับธนาคารหรือว่า Autohaus อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีตังเมื่อไหร่ก็ไป ผ่อนจ่ายแกอะไรเงี้ยแกบอกไว้นะซึ่งก็ดีมากเลยนะคะ <laughs> เราก็โอเคสรุปเราก็ได้รถมาแล้วนะ ซึ่งระยะเวลาก่อนที่จะได้รถมันก็จะมีขั้นตอนการ ลงทะเบียน เขาเรียกว่าอะไร Anmeldung รถใช่ไหมลงทะเบียนรถ ป้ายทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่างๆนานาเบนก็เป็นคนจัดการหมดนะคะหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเขาเอารถเข้าศูนย์เข้าไปเช็คสภาพให้ก่อนเนาะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเอารถมาจอดไว้ที่บ้านคืนเดียวยังไม่ถึง24ชั่วโมงมันมีตัวอีมาเดอร์เพื่อนๆ <laughs> ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ มากัดสายเคเบิล สายน้ำมันรถอะ <laughs> แล้วแบบ รถซื้อมายังไม่ถึง24ชั่วโมงอะไรเงี้ยต้องออกไปเข้าศูนย์นะเพื่อนๆตลกมากเลยจ่ายไป160 ออโรนะคะซึ่งเหมือนกับว่า ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะมันเป็นแบบพิษร้ายมากสำหรับ รถใหม่ๆนะพอมันได้กลิ่นรถใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะมานะคะซึ่งทุกวันนี้นะคะแป๋วกับเบนใช้วิธีการพ่อเบนนะทำตะแกรงมาให้นะคะแล้วก็เราก็สอดไว้ใต้ท้องเครื่องรถเพื่อไม่ให้ตัวนี้มันเข้ามาอีกนะคะจนกว่ารถเราจะแบบ หมดกลิ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะโคตรตลกอ่ะซื้อรถมายังไม่ถึง 24 ชั่วโมงรถโดนเข้าศูนย์แล้วนะคะแต่ว่า ก็ เราทำประกันไว้นะแต่ว่าจนถึงวันนี้นะคะผ่านมาอาทิตย์กว่าแล้วเบนก็ยังไม่ได้โทรไปสอบถามประกันว่าตัวนี้160ออยเนี่ยเคลมได้หรือเปล่านะคะโคตรตลกอะ <laughs> นะคะโอเคผ่านเรื่องรถไปนะคะก็มาเป็นเรื่องอะไรอะ โอเคบอกกลับไปเรียน B2 ออนไลน์แล้วใช่ไหมช่วงนี้ก็เรียนมา เกือบจะ1 เดือนแล้วนะคะซึ่งเพื่อนๆ B2 มันไม่เหมือน B1 เลยอะคือ B1 นะเขาจะแบบว่าเวลามี Schulferien ก็คือที่เยอรมันมันจะมีแต่ละฤดูจะมี Ferien จะมีวันหยุดใช่ไหมคะแต่ B2 เว้ยรวมทั้งหมดให้เราหยุดแค่11วัน extra อะไรอย่างเงี้ยพวก Schulferien ต่างๆเราจะไม่ได้หยุดอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วแบบ ถึงมันจะเรียนแค่3 ชั่วโมงกว่าๆต่อวันเนาะแต่แบบว่า เวลาแบบเรียนไปนานๆอย่างเงี้ยมันก็จะโอ้ยอะไรเงี้ยฉันต้องเรียน ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะโชคดีตรงที่ตอนนี้แป๋วเรียนเป็นออนไลน์เนาะถ้าสมมติเหมือนกับว่ามันมีวันหนึ่งที่แป๋วไปรับรถนี่แหละวันที่แป๋วไปรับรถแป๋วก็ออนไลน์จากมือถือได้อะไรเงี้ยมันก็โอเคมันก็สะดวกแบบนี้แหละเนาะแต่ว่าเราก็จะไม่ได้ concentrate เต็มที่กับการเรียนอะไรเงี้ยนะคะ นะมันก็มีข้อดีข้อเสียนะซึ่งเอาจริงๆนะถ้าแบบว่าโควิดหมดหรือว่าแป๋วได้ฉีดวัคซีนแล้วเขาอนุญาตให้ไปเรียนที่โรงเรียนแป๋วก็ยังสองจิตสองใจอยู่นะว่าแป๋วชอบเรียนออนไลน์มากกว่าแบบว่าไม่ต้องออกจากบ้านอะไรเงี้ยนะคะมันสะดวกกว่าเนาะซึ่งคลาสของแป๋วเนี่ยยาวไปถึง November เลยยาวไปถึงสิ้นปีนี้เลยเพื่อนๆโอ้ยกว่าจะเรียนจบนะคะ B2 นะเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตเป็น step step ไปแล้วกันเนาะเผื่อมีใครสนใจที่กำลังเรียน B2 อยู่อยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือว่าเวลามีช่วงสอบช่วง test อะไรเงี้ยจะได้มาเตรียมตัวกันนะคะ โอเค ผ่านไป2เรื่องแล้วใช่ไหมคะเรื่องรถแล้วก็เรื่อง เรียนนะคะแล้วก็เรื่องทำงาน เมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะแป๋วก็ได้กลับเข้าไป นวดแล้วนะคะซึ่งแป๋วทำงานแค่วันศุกร์กับวันเสาร์นะคะเพราะว่าแป๋วทำ mini job เนาะไม่ได้ทำงานเยอะอะไรเงี้ยเนาะทำแค่ mini job อะไรเงี้ยนะคะซึ่ง <laughs> เพื่อนๆ โอ้ย หยุดหยุดปิดปิดเดี๋ยวมีเหตุการณ์นั่นนี่ <laughs> มาเล่าแยกคลิปมาหรือว่าเล่าคลิปนี้ไปเลยก็คือเหมือนกับว่าช่วงนี้มันเขาก็จะมีมาตรการว่า จะต้องผลตรวจโควิดลบนั่นนี่ใช่ไหมคะแต่จริงๆอ่ะแต่ละเมืองมันจะมีมาตรการไม่เหมือนกันแต่มาตรการที่เมืองแป๋วกำหนดก็คือแค่ให้หมอนวดเนี่ยใส่หน้ากากตลอดเวลาลูกค้าใส่หน้ากากตลอดเวลานี่แหละนะแต่ว่าทางเจ้าของร้านแป๋วเขาก็ขอความร่วมมือให้เราไปตรวจ เทสโควิดทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแป๋วก็โอเคไปตรวจมา2รอบและ2หรือ3รอบนะคะก็ตามที่บอกไปทำงานนั่นแหละนะคะซึ่ง ช่วงหลังๆเนี่ย เหมือนกับว่า เขาจะเริ่มมีมาตรการเข้มขึ้นซึ่งอาทิตย์หน้าอาจจะมีมาตรการออกมาอีกครั้งหนึ่งถ้ามีอะไรเป็นพิเศษนะเดี๋ยวปจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะแต่แป๋วคิดว่าทุกคนก็น่าจะติดตามมาตรการล็อกดาวน์มาตรการ เข้มงวดของทางรัฐบาลอยู่แล้วนะคะปอก็ไม่ได้มาพูดเยอะนะแต่ว่าปอมาอัปเดตแค่ว่า แป๋วก็กลับไปทำงานนวดแล้วแต่ก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนเดิมนะต้องมีการทำเทสต้องมีการใส่หน้ากากตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าก็สนุกดีนะได้ออกจากบ้านได้ออกไปเจอคนบ้างนะคะนะก็ดีเหมือนกันนะคะโอเคแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง Ostern นะคะใครที่ตาม IG เป๋าอยู่นะคะก็น่าจะเห็น อยู่ว่าเราจะมีการแบบแลกของขวัญกันเล็กๆน้อยๆนะคะในครอบครัวนะคะซึ่งเบนก็ตลกมากเลยเพื่อนๆ <laughs> ที่ทำงานใช่ไหมเขาจะมีกล่องของขวัญ Ostern Box ให้พนักงานเนาะนางก็ทำทีมมาเอามาเซอร์ไพรส์แป๋วอย่างเงี้ยแต่แป๋วเห็นแล้วมันเป็นตรา Deutsche Post อะไรอย่างเงี้ย นะคะเอามาเคลมความดี <laughs> เอามาเคลมความดีกับเมียนะคะที่ไหนได้ไปเอาของขวัญ ที่ทำงานให้มาให้เมียต่ออะไรเงี้ยนะคะโคตรตลกนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแทรกคลิป เอามาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ What is that here? Huh?
Ein Geschenk, komm.
Für was?
Für Ostern.
Danke schön. Oh. Oh. โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา unbox กล่อง Ostern Box กันนะคะว่า Ostern Box ของ Deutsche Post ที่เยอรมันนะคะเขาให้อะไรกับพนักงานกันบ้างนะคะไปดูกันจ้า <laughs> มาเปิดกันเลยนะคะ โอ้ นี่ ว้าวเปิดออกมานะคะก็จะ อารมณ์เหมือนแบบไข่ถูกซ่อนอยู่อะไรเงี้ยนะคะ มีก๊าซ Ostern Gruß ให้เราหนึ่งใบนะคะ แล้วก็นี่ เหมือนแบบว่าไข่ไปซ่อนอยู่ตามในป่าอะไรเงี้ยนะ ก็จะมีเจลลี่หนึ่งนะคะ อันนี้ลูกอมสมุนไพรแบบ ลูกอมทำมืออะไรเงี้ยแป๋วไม่มั่นใจเหมือนกันนะแบบในตลาดสดอ่ะเขาชอบมาขายแบบนี้นะคะแป๋วก็ชอบกินเหมือนกันนะ อีกหนึ่ง มีอะไรอีก น้องช็อกโกแลตของลินโดน่ารัก แม่ไก่นะคะ หมดยัง หมดแล้วเหรอ แล้วก็มีขนมเจลลี่นะคะ อ่าฮะ3ห่อนะคะทุกคน นี่ <laughs> เยี่ยว <laughs> ก็ วัน Ostern นะคะ วันอาทิตย์นะ แล้วก็ไปทานข้าวกับพ่อกับแม่ เบนที่บ้านนะคะ แล้วก็มีกินเป็ด <laughs> บ้านนี้ชอบกินเป็ด กินเป็ด กินขนม แล้วก็เล่นเกมกันอะไรเงี้ยนะคะ นี่ it's okay
Oh, bist reingetreten.
Pack out เลย baby
Ich hab gerade noch Hunger.
Pack aus. Ich warte.
Ja, ich gucke gerade.
Was ist das denn?
Was ist das denn?
Was ist das denn?
Das, dann sind die diese Dinger.
Aber die nicht.
Nee, logisch nicht.
Damit nimmst du das dann?
Dann holst du die da so raus.
Aha.
Ah.
Und dann kannst du die auch im Backofen, kannst ja auch kleine Spiegeleichen drin machen. Hast du auch ein Postpaket gekriegt oder was?
Ah.
Ja.
Wieso hast du zwei gehabt?
3 davon mitgenommen.
Wieso denn das denn?
Weil sie gesagt haben, nehmt euch, die sind über, nehmt euch sie.
Mit Vertretern Washingtons geben, sagte Vizeaußenminister Araghchi.
So,
Der frühere US-Präsident Trump hatte den Atomvertrag mit dem Iran einseitig aufgegeben.
Schatz, wo ist dein Glas? Was damit? Weil ich kurz.
อ๋อ อ๋อ Schokolade.
Ja.
Mhm. Das ist Kunst.
Kunst.
Schokoladenkunst.
ว้า
Hat Mama Schokoladenkunst gemacht.
Also hier wieder.
กิจกรรมวันหยุดของบ้านเรานะคะ ก็คือการ์ดเกมนะ <laughs> ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ของแป๋วนะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะ ลงไป3และของแป๋วสีส้มนะคะ เอาใจช่วยแป๋วด้วยนะ <laughs> ซึ่ง พอ Ostermontag นะคะ วันจันทร์นะ แล้วก็ไปกินขนมที่บ้านโอมาโอป้านะคะ นะ ก็ไม่มีอะไร ก็มีประมาณนี้ โอป้าโอมาของเบนนะคะ ฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยแล้วทั้งสองคนเว้ย เขาก็ทำเป็น Witz กัน ก็เหมือน <laughs> เขาก็พูดเหมือนกับว่าพูดตลกกัน พูดชัสกันนะคะ ว่าเหมือนกับว่าอะไรอ่ะ โอ้เนี่ย ถ้าสมมุติเขาอนุญาตให้คนที่แบบฉีดวัคซีนออกไปKneipe ออกไปผับได้เนี่ย เราก็คงจะเห็นแต่แบบเป็นพวกโอป้าโอมาที่ไป Kneipe เพราะว่าโอป้าโอมาส่วนใหญ่เขาฉีดกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉีดวัคซีนกันแล้วแบบตลกดี <laughs> ก็จะเป็นวัยของโอป้าโอมาที่ได้ออกไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวัยอื่นๆเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ตลกดีนะคะ มีเรื่องอะไรอีกนะที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้แบบพูดเรื่องอะไรแบบจำไม่ได้นะ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก <laughs> อย่าพึ่งนะคะอ๋อแล้วก็เรื่องพาสปอร์ตใช่ไหมคะซึ่งแป๋วไปทำพาสปอร์ตมาแล้วนะคะซึ่งโชคดีมากเลยที่ครั้งที่แป๋วไปทำเนี่ยเขาเริ่มให้ ทำพาสปอร์ตแบบ10ปีพอดีนะคะซึ่งก็ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะแป๋วเคยทำไปแล้วเนาะว่าถ้าอยาก จะทำพาสปอร์ตใหม่เนี่ยให้เข้าลิงก์สถานทูตไทยในเยอรมันเลยนะคะของมิวนิกก็ได้แฟรงก์เฟิร์ตก็ได้ของเบอร์ลินก็ได้นะคะเขาจะมีบอกเลยว่าเอกสารต่างๆต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะซึ่งแบบมันง่ายมากคลิกลิงก์เดียวก็รู้เอกสารทั้งหมดเลยมีแบบฟอร์มให้เลยปอก็เลยไม่ได้ทำคลิปการทำพาสปอร์ตแยกนะคะแต่ว่า ปอจะแคปหน้าจอให้อีกทีนึงไหมแคปหน้าจอเหรอแต่คือมันง่ายมากเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะคะมันไม่ยากนะคะให้ลองทำเองนะคะเพราะว่ามันจะมีคนที่ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาถามแบบเหมือนกันว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเนี่ยปอก็จะส่งลิงก์ของสถานทูตให้นะคะเดี๋ยวปอจะ เขาเรียกว่าอะไรใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันเนาะเผื่อใครอยากจะ ทำพาสปอร์ตนะคะซึ่งวิธีการอะไรก็ง่ายๆมากเลยแต่ว่าสิ่งที่ปอจะอยากจะมาพูดนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็คือเรื่องการรีวิวโรงแรมอีกแล้วซึ่งโรงแรมเก่าที่แบบไปครั้งที่แล้วนะคะที่ไปทำใบมอบอำนาจใช่ไหมก็คือ AEU ใช่ไหมคะ AEU Plaza ที่อยู่ใกล้ๆคาเดเว่ใช่ไหมครั้งนี้แบบก็ไปอีกแต่ว่าอัปเกรดห้องนะเพื่อนๆเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดเลยใหญ่ที่สุดหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะคะแต่ว่าก็เป็นห้องใหญ่แล้วก็มีห้องรับแขกแล้วก็มีห้องน้ำ2ห้องอะไรเงี้ยแค่80ออยเพื่อนๆรวมอาหารเช้าสำหรับ2คนแล้วรวมค่าที่จอดรถแล้วอาหารเช้า17ออยโล2คนนะคะก็เป็น34ออยใช่ไหมที่จอดรถ23ออยโลอะไรเงี้ย34บวก23 3 4 5 57ใช่ไหมคะ แต่ว่าค่าห้องแค่82ออยโรเท่านั้นเพื่อนๆแบบโคตรคุ้มมากแล้วก็ใหญ่มากแบบว่า คือดีซึ่งแบบทริปนี้ที่ไปนะเราไปกันวันอาทิตย์นะคะ นะก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเพราะว่าเขาปิดหมดเนาะ แป๋วก็เลยไม่ได้ทำคลิปเที่ยวเลยแต่ว่าแป๋วทำคลิปรีวิวห้องมาให้ดูนะคะเผื่อใคร จะต้องไปทำธุระที่สถานทูตที่เบอร์ลินหรือว่าไปพักหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะแป๋วก็แนะนำมากเลยโรงแรมนี้นะคะ มาค่ะทุกคนมาดูห้องนะคะ เปิดเข้ามาเป็นห้องรับแขกนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ตู้เสื้อผ้านะ มีเซฟนะคะ มีไดร์เป่าผมให้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ เป็นห้องน้ำแขกเอาสามีเข้าห้องน้ำอยู่ Baby don't come out นะ ว่าเธอมา เป็น ห้องอาบน้ำเล็กนะคะ shower เล็กนะ แล้วก็มีโถ1นะคะ เป็นห้องน้ำ1แล้วก็ <laughs> อันนี้เป็นโซนห้องรับแขกนะคะ เดี๋ยวปล่อยเบนเข้าไป เราไปดูห้องข้างในก่อน นี่ อันนี้เป็นห้องนอน มีทีวี2เครื่องนะ เครื่องหนึ่งอยู่ข้างในห้องนอน แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งอยู่ ห้องรับแขกเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำในห้องนอนนะคะ so เข้าไปดูหน่อยมีอะไรให้เราบ้าง เป็นกระจก his and her นะ ของก็มี ครบทุกอย่างนั่นแหละนะ แล้วก็ shower แบบ rain shower แล้วก็ shower ธรรมดานะคะ แล้วก็มีอ่างนะคะทุกคน อันนี้อะไร อ๋อ ห้องส้วม โอเค แล้วก็มีอะไรนะเขาเรียก ตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งตู้ไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะ ซึ่งราคาห้องนี้นะคะ82 ออโรนะคะ ซึ่งแต่ว่าคราวก่อนเนี่ยให้ดูวิว แต่ว่าคราวก่อนที่แป๋วนอนนะเป็น60 ออโรนะ60 ใช่ไหมจำไม่ได้ น่าจะราคา60นี่แหละนะคะ โรงแรมนี้แนะนำมากอะ ราคาดีมากๆเลยนะ รวมที่จอดรถแล้ว แล้วก็รวมอาหารเช้า2คนแล้ว ราคาดีมาก แนะนำจ้า RU <laughs> so มาดูใน ห้องรับแขกอีกรอบ so good hey อาหารวันนี้นะคะก็จะมีตำปูปลาร้านะคะ มีคอหมูย่างนะคะ ไก่ทอดนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นเป็ด ผัดเผ็ดเป็ดย่างของเบนนะคะ แล้วก็นักทิช นี่ของแคลงนะ แล้วก็อันนี้ ข้าวเหนียวสังขยา ว้าว <laughs> ปิกนิกนอกสถานที่จ้า นี่ไปสั่งกับข้าวไทยมา มีลาบนะคะ เดี๋ยวรอเบนก่อนนะ มีทอดมันปลานะคะ แล้วก็ข้าวผัดไก่ของเบนนะคะ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ บ้าบิน แล้วก็ฝอยทอง โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะแป๋วขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกันอีกครั้งอย่าลืมเข้าไปกดติดตามแป๋วนะที่Clubhouse นะคะตาแป๋วเยอรมนีนะคะแล้วก็คลับของแป๋วทั้งสองคลับนะคะ คนไทยในเยอรมันแล้วก็คนไทยในต่างแดนนะคะเดี๋ยวแป๋วขออนุญาตไปเรียนต่อแล้วอันนี้คือ Pause ช่วงพัก20 นาทีนะคะ นะแป๋วก็เลยมาทำคลิปสรุปให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวแป๋วจะได้ รวบรวมคลิปแล้วก็ตัดลง YouTube ของเรานะคะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่แป๋วพูดไปในคลิปนี้นะคะก็ยังคอมเมนต์พูดคุยกันหรือว่า inbox เข้าไปถามแป๋วใน IG หรือว่า Facebook ได้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้พบโอเคพอแล้วนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Auf Wiedersehen. Tschüss.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야.